ชอบกิน
เอ้ยตีล่างไม่ถึงเหรอ
จ้าทุกคน ไหนวะ
เอ้ยตีล่างอยู่หลังเราเนี่ย เอาดิ
ลงทีมแล้วกัน ไว้ ปุ๊บ ไปแล้วจ้า
หน้ากู
ไอเทนไม่วิ่งมาละเทน
รับขวารับซ้ายเลยรับขวารับซ้ายเลย
ไอเทนโดน
เอ็นวิ่งมา
ดาว
ดาวเหรอ
ดาวดาวดาว
ดูขวาให้ดูขวาให้
เยี่ยระเบิด
กูปืนมันยิงไม่อัตโนมัตินะดิไอ้เหี้ย มันต้องกดย้ำๆอ่ะ
อ่ะ
ออกดิ เสียงดิ
ไปเลยครับ ดู
หาปืนก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหพาร์ทมา
ยังไม่ออก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้ไหมไอ้กาได้ไหมเห็นเหรอ
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ ใช่ใช่แม็กเก็ต
นางไงอยู่รั้วฝั่งเนี้ย
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาว
กำลังตามกำลังตาม
สวยตาย
เอาให้หมด
เห็นสองตัวว่ะ อีกสองตัวตัวไม่รู้อยู่ไหน
ตัว มีตัวอยู่ปะ
เห็นสอง ไม่ไม่รู้ไม่เห็นละ ถ้าที่เห็นเห็นแค่สองนะแต่ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า แต่สองตัวยิงตามมาแล้ว
นู่นไงนู่นไง
จะตามได้ก็ตามเลยเพราะว่าปืนไม่ค่อยมีแล้วนะ
โคตรเจ็บอ่ะขาดไปเดียวเลยตามไหม
กูเห็น ก็จะอยากตามก็ตามเลย
มาดิ
กูเห็นมันยังไม่ได้เก็บปืนกันเลย
กูตามนะ โคตรอะ
ไปเลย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 แต่ระวังนะ
กูกลัวพลาด
ก็อย่าประมาทละกัน
ซ้ายหรือขวาวะแม็ก
ขวาไม่รู้ว่าอยู่เปล่า
มันจะเปิดเราแล้วแม็ก
เอาไงดีนี่
ไป
โอ้รถรถนี่อ่ะรถฟ้าไปเลย
ตายนะเว้ยเฟลถ้าโดนอ่ะ
พวกมึงพวกมึงมึงนำดิ
ไอ้แม็กนำดีแม็ก
ไม่รู้ว่ามีเท้าไปไหน เฮ้ยตัวข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวบวกกันอยู่
ที่ขวาบ้างที่ขวาบ้าง
ชี้ขวาชี้ขวาไปชี้ขวา
ตาย ไอ้เหี้ยมันปืนเกม
เอา
จะตาย
ไอ้ฟิล
ตาย
ไอ้ฟิลเข้ามาตี
เตะ
ไอ้ฟิล
เย็นผมเลยบอกว่าเราดีเกินไป ไก่ขับรถอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูลบขึ้นหน้าแล้วกูชน
ไป
ตามยิงไม่ เลย
มันเลยเฮียอย่าไปกลัว
เอาเด็ เชี่ยรถกูแม่งกลายเป็นซากอะไรเนี่ย ตอนแรกตอนแรกเป็นสปอร์ตเชี่ยแม่งโหด แม่งเป็นรถกบตอนพอพอรถไอ้นี่แตกกูเป็นเป็นรถสปอร์ตเฉย
ไอ้ขาว
แม่งโหดเลยเฮีย
อยู่ไหนอะเฟล
เฮียกูขับว่ะ
อยู่ไหนแม็ก
เฮ้ยเจ็บสอง
ไอ้ตัวไกลจะยิงกู
ท้ายเหี้ย
รถพังนะกูยิงรถพังนะมันพังนะ ตัวไกลนะไอ้เหี้ยมึงล็อกตัวไกลให้หน่อยดิ ตัวไกลอะตัวไกลอะ
ตัวไกลตัวไกลน่าจะตีมีว่ะ
กลัวกลัวกูกลัว
มันหมดอย่างวะ
เฮียแม่งเรียกไอ้ดอกว่ะ
มันเรียก airdrop เอา เอ็ม เจ็ดเก้า
ใจเหี้ย
ป่ะเนี่ย สวย
ไก่น็อกไก่น็อก
ทำเลยทำเลย ไอ้แม็กใช้กับกูปะ ไอ้แม็ก
เกือบดาวเกือบดาว
แม็กไปเลยแม็ก
น็อกดาวดาวดาว
เฮ้ยระวังด้วยด้วยยัด
ดาวเข้าดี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 
ยัด ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วยัด
เจ็บเจ็บ
มาหมด
ไม่ได้คิวเลยเฮีย
โทษโทษผิด ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
เฮียกูเกือบแล้วสัตว์
ระวังไอ้หน่อยไอ้กันหน่อยอย่าอย่าชะล่าใจ
เก็บของเลยเก็บของเลยเก็บ
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยไอ้หน่อย
เก็บเลยเก็บเลยหิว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 
วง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 ไป
ได้
กูยังไม่ได้คิวเลยสักคิวเนี่ย
โอ้ยเฮียกูยิงไปเจ็บทุกตัวป่วยเจ็บได้สักตัวนึงก็ยังดี
ระเบิดเลยสัตว์ กู กูปาระเบิดเลย
แม่ข้อแม่แม่แม่ข้อแม่ข้อระเบิดอะไรดีมีระเบิดปะ
มีมีมีไอ้นี่มีอัพเกาะ
มีทิ้งทิ้ง
กูมีเก็บเสียงมีใครเอาไหม
ทิ้งแล้วหนึ่งอ่ะแล้ว
เอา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 เองเอาเองไปเอาเองไป
มีตัวป้าเฟลข้างหน้า
ให้กูให้กูให้กูไม่มี
เฮ้ยป้อมมีไหมเช็คป้อมหน่อยดิ ไม่น่ามีหรอกถ้ามีก็น่าจะตายแล้ว
ไม่มีหรอกถ้ามีกูน่าจะตายนานละ
ลองก่อนเช็คก่อน
ไอเฟลลงจัดอะตอนวิ่งไปอะ
แม่งมีตัวเดียวไอ้สัตว์
เออเพื่อตัวเดียวอะ
ขอของได้ไหม
ไหนตรงไหนเก็บเสียง
ไม่ เฮ้ยข้างหลังเรามาข้างหลังเรามาทางที่เราขึ้นมา S S N E S E
กี่ตัว
เอาดิ
กูเห็นสองตัวสามตัวเลยนะ จะดาว
สี่ตัวสี่ตัวผมเสียคนโน้หมดแล้ว
เอาเจ้าเอาเอา
สวย
พี เอฟ พี
จอก่อนจอก่อน
เกือบดาว มากูวิ่งสี่กันนึง
เอานะเอานะเอานะกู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 คำมาอยู่
หลัง
ฟังไม่อยู่นะ
ไปแล้ว
ได้ได้
ดาว
โอ้ย
มันโดนซ้ายโดนซ้ายบน ไอเฟลเฟลเฟลนอกวง
โอเค
จะดาวนะนะจะดาวนะนะจอยหน่อย
ได้ได้
จอยหน่อยจอยหน่อยจอยหน่อย
ไปยิงได้ละ
ไม่ได้ ดาวดาว
สวย สามอยู่สามอยู่สวย
เดือนไหนวะ
ไอ้เชี่ยแม็กแม็ก
ไม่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 ยิงเสร็จแล้วดูหลังด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
ไอ้เก่าไอ้เก่ามึงมึงมึงมีแม็ก เอ อาร์ ป่ะกูเหลือห้าสิบเจ็ดเองว่ะ
กูไอ้กูเหลือกาแปดสิบนัดเนี่ย
เจ็ดแล้วกูนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอามาเอามา
เฮ้ยสายมือขึ้นมากูได้ยินเสียงข้างล่างเนิน
มามา
เอ็น ดับเบิลยู N N W ใต้ข้างล่างเนินเราเลย
เออกูดักอยู่
ใต้ใต้ตีเลย
ว้าว
ใต้ตีเลยใช่ไหม
กระตุกกระตุก
เออ กูได้ยินเสียงเฉยๆนะกูไม่เห็นตัวนะ
เสาจะลงเสา ล้างพอเพื่อน
อืมปาระเบิดเทนไปแล้ว
มันหลบได้ดีที่ยังมันก็เปลืองระเบิด
ไฟเวนโฮอย่า
เอ้ยไปไปข้างบนดีกว่าไปข้างบนไปไปข้างบนไหม
โอ้ยป้อมป้อมชีวิตเลยเนี่ย
ป้อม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 ได้ป้อมได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือห้าสิบเจ็ดเองว่ะใครใครใครไม่แบ่งไหม
กูเรียกเช็คบ้านว่ะกูเรียกกูเห็นเช็คบ้านว่ะเช็คบ้านกูปะ
มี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 
ไปปะล่ะ
ยัด
อยู่ตรงเนี้ยนี่มามีตัว
ไปช่วยเฟลกันปะ
ไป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 ไอ้เหี้ยสิบ
มีตัว
ดาปะ
เร็ว เอฟ เจ็ด เก้า ย้ายกู
เก้า
จออยู่จออยู่โดนหัวโดนหัวเฟลโดนหัวเก้าสิบสี่
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ชงไอ้ตู้ชง
เอามา
ดาว
ไปเนี่ยหลง
เฮ้ย
หลง
ไล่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 มาดูบนหน่อยไล่มาดูบนหน่อยโหล
กำลังไปกำลังไปกำลังกำลังไหลตามอยู่กำลังไหลตามอยู่
ไหนอยู่ไหนอยู่
บ้านเขียวไม่มีใช่ปะ
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยไม่ใช่คนเดียวไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยมีมีมีข้างบนมี เฮ้ยมึงดูมึงดูล่างล่างล่างซ้ายเนินด้วยนะเฟล
เดี๋ยว เนี่ยจุดนี้เนาะ
นี่ไง
โอ้ยอ่ะ
หลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้โอ้ โดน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 
จออยู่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 
โอ้
เฮ้ยสองตัวเลย
จออยู่จออยู่จออยู่
ข้างล่างมา โอ
เออ้ไปโอ้ยฟิวไอ้
ไม่มีฟังเลยสักคน
ตามไอ้ฟิวไม่ไหล
โอ้ไอ้เหี้ยกระสุนหมดว่ะ
ไม่กูบอกว่าไอ้เหี้ยเสียงมันมีตรงนี้โอ้โหไม่มีใครฟังไอ้สักคนน่ะมันดาวหนึ่งแล้วมาหากูแล้วไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เจนดี
มึงจะไปไหนกันน่ะ
แม่งบอกว่าไหลตามไม่ไหลตามไม่ใช่
เชี่ย กูจะไหลตาไม่ใช่แต่ว่ามันยิง
เฮ้ยตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยวไอ้เพนมาเก็บตรงนี้ตรงนี้เหลือเหลือหนึ่งเนี่ยเชี่ยกูปาระเบิดตายหนึ่ง
โอเคโอเค กูยี่สิบแปดนัดไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไปตรงนั้นหมดไอ้เหี้ยฝั่งนี้มันก็ขึ้นง่ายพอขึ้นง่ายสุกสรุปเหี้ยอะไร
มาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยดิ
เอาไม่เห็นมีเลย
สรุปไอ้ สรุปสรุปมันก็มาปิดพวกมึงเหี้ยสรุปกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหมือนเดิมไอ้เหี้ย มึงเข้าใจไหมเดี๋ยวมันก็มาปิดพวกมึงแทนที่มันจะโดนกดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีตัวชาร์จมึง เอานะ
ถ้ามันโดนกดอ่ะมันขึ้นไม่ได้แล้วเมื่อกี้ กูยิงดาวไปหนึ่งเลย มึงกลับไปเอาตัวนั้นไปไอ้ตัวไอ้ฝั่งนี้ก็ขึ้นง่าย โอ้
เฮ้ยหลังเข้า
แต่ที่เรา
โอ้โห
มันได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เก่ายิงดิเก่า
ยิงอยู่ ดาว ไอเอ็กดาว
ที่หนึ่งที่หนึ่งใจเย็น
ดาว
รอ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 ไม่ต้องซ้ำเร็ว เอ้า
ไอ้เหี้ยดิ